Sirin ไม่รอให้ละลายนะ ทอดทั้งแข็งๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันเลย จะจะว่า แบบแช่แข็งกับแบบสดอ่ะ มันต่างกันยังไง รู้ไหมว่าอันไหนทอดแบบสด อันไหนแบบแช่แข็ง หลายคนถามมาอีกว่าเกี๊ยวซ่าแช่แข็งได้ไหมคะ อ่ะ ไหนๆก็ทำแล้วนะคะ Sirin ก็เอาไปแช่แข็งให้เพื่อนๆดูหนึ่งกล่อง ตัวนี้คือตัวที่ยังไม่ได้แช่แข็งนะคะ อันนี้คือแบบสดเนาะ เป็นแบบสดยังนิ่มๆอยู่นะคะ แล้วก็กล่องนี้ Sirin เอาไปแช่แข็งให้แล้ว ไม่วางซ้อนกันนะคะ ถ้าจะซ้อนกันก็ต้องใส่ กระดาษไขเนาะ เรียงเหมือนปอเปี๊ยะ เขาก็จะติดกันนิดนึงประมาณนี้ นะคะ อันนี้ Sirin ทำกินเองนะคะ ไม่ได้ขายนะ มือสะอาดแล้วนะจ๊ะ จะติดกันประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆเนี่ยใส่เรียงใส่กล่องไว้ก่อน พอเขาแข็งแล้วก็ค่อยเอาไปใส่ถุงเนาะ เวลาใส่ถุงก็อย่าเอาไปอัดอัดกับอะไรนะคะ เพราะเดี๋ยวตัวแป้งอันเนี้ยมันจะแตก เดี๋ยวเราจะมาทอดพร้อมๆกันให้ดูเลย Sirin ไม่รอให้ละลายนะ ทอดทั้งแข็งๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันเลย จะจะว่า แบบแช่แข็งกับแบบสดอ่ะ มันต่างกันยังไง รอน้ำมันให้ร้อนดีก่อนนะคะ Sirin จะทอดแบบสดก่อนเนาะ มาค่ะ เดี๋ยวเราทอดไปพร้อมๆกันเลย อืม ฟูสวยเชียว เกี๊ยวซ่านี่ไส้ข้างในจะสุกง่ายอยู่นะคะ โอ้โห ฟูงามเลยเห็นไหมล่ะ
C'est des chaussures que Cyril avait achetées en Thaïlande. Euh, non, euh... Elle avait commandé sur internet.
Bien.
C'est des chaussures.
Donc, euh,
Ouais.
Mon bureau il est là. Ah bon? Mon bureau il est là maintenant.
Bonjour, papi.
Oui, bonjour.
Vois mon stock.
ต่อไปซิลินจะทอดแบบแช่แข็งนะคะ แข็งๆแบบนี้เลยเพื่อนๆ แบบนี้เลยนะจ๊ะ ทอดแบบนี้เลยไม่ต้องรอให้ละลาย
Changer et mettre le.
อุณหภูมิเท่ากันกับเมื่อกี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศา อ่ะ ดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
Elle est, elle est bienvenue chez les
Ah oui.
Elle a regardé le début, quoi.
ทอดเสร็จแล้วค่ะ ทุกคนเห็นความแตกต่างไหม รู้ไหมว่าอันไหนทอดแบบสด อันไหนแบบแช่แข็ง อ่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นแบบแช่แข็ง ส่วนอันนี้จะเป็นแบบสดนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่ามันไม่เหมือนกัน ความไม่เหมือนกันของเขาก็คือตัวแป้ง แบบสดเนี่ยจะฟูกว่านะคะ ฟูจนขนาดผิดกันเลย ขนาดยังผิดกัน เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ด้วยความที่ว่าอันเนี้ยมันเป็นแช่แข็งเราก็ต้องทอดนานนิดนึงนะ ไอตัวขอบๆก็เลยออกจากเกรียมๆหน่อย เดี๋ยวซิลินเอาตัวที่ ห่อสวยๆ ถ้าถามซิลินนะว่าใช้ได้ไหม มันก็ใช้ได้แหละ มันไม่ใช่ใช้ไม่ได้ มันใช้ได้ มันก็สวยเหมือนกัน เห็นไหมล่ะ แต่ว่าที่ซิลินเห็นของจริงอยู่ตอนเนี้ย คือตัวเนี้ยแบบสดอ่ะ เขาจะสวยกว่า แค่นั้นเอง แป้งจะฟูกว่า
Bon, bah, tu me tiens au courant. Ouais. Ouais, merci.
แต่ก็น่ากินทั้งคู่นะคะ แต่ความฟูไม่เหมือนกัน อันนี้ที่เราเห็น ที่เราเห็นอย่างแรกแล้วนะ ความฟูแล้วก็ขนาดเขาจะไม่เหมือนกัน ทั้งๆที่ตัวแป้งอ่ะ
Encore une joueuse positive.
เป็นแป้งยี่ห้อเดียวกัน ไซส์เดียวกัน
Juste avant le match. J'ai dit, j'ai une joueuse positive là, juste avant le match.
ทีนี้ เดี๋ยวซิลินจะตัดให้ดูข้างใน เอาตัวแช่แข็งก่อน
On va jouer alors.
Bah, euh, non, on va voir. On aura la maison. Elle va refaire un test. Euh...
C'est une fille
อันนี้ตัวแช่ แข็งนะคะ
à l'homme, non?
Hein?
C'était une fille qui est à l'homme, non?
Non, on joue à ce groupe là.
Ah,
À la maison.
oui, c'est vrai, à, à l'homme,
อันนี้แบบสด
ça partait, quoi.
Mm. Euh, là, non, on en a qu'une. Puis là, c'est trop tard. On est dimanche, euh, on joue cet après-midi, on joue dans deux à trois heures. Hein?
Ça n'a pas joué ici.
Si, si, on joue.
พอตัดออกมาแล้วไม่เห็นถึงความแตกต่างนะคะ อันนี้แบบสด อันนี้แบบแช่แข็ง ซิลินยังไม่เห็นถึงความแตกต่าง ทีนี้เราจะมาลองชิมดู เอาแบบสดก่อนเนาะ อืม ไส้อร่อย อืม แล้วซิลินจะลองชิมแบบแช่แข็ง
Tout à l'heure, on va refaire un quatrième. Euh, le journal, il disait que c'est
เพื่อน
six mois.
Mmh.
Hein,
ๆ เอาจริงๆนะ
c'est descendu à quatre mois.
สองอันเนี้ย รสชาติแบบแช่แข็งกับไม่แช่แข็งนะ ไม่ต่างกันเลย
Moi, mais quatre mois, ils sont
เหมือนกัน
passés. Hein.
Ah bon?
แต่ตัวแป้งตัวเนี้ย ขอบอ่ะ เขาจะแข็งกว่า เขาจะมีความแข็งกว่านิดนึง แต่ก็ยังยังมีกรอบนะ แต่กรอบแบบแข็งนิดๆ
Ah ouais.
แต่แบบเนี้ย เขาก็จะกรอบไปเลย
Quand il
ตัวแบบสดนี่แป้งจะกรอบไปเลย
minutes.
แต่ไส้ข้างในเนี่ยอร่อยญี่ปุ่นญี่ปุ่น
Quand t'es pas.
ก็แล้วแต่เพื่อนๆว่าสะดวกจะเอาไปใช้แบบไหนนะคะ จะใช้แบบแช่แข็งก็ได้ จะใช้แบบสดก็ได้ แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคน ส่วนน้ำจิ้ม น้ำจิ้มตัวนี้นะคะ ซิลินใช้ ซอสคิคุแมนหนึ่งส่วน น้ำส้มสายชูหนึ่งส่วน
Quinze.
น้ำส้มสายชูยี่ห้ออะไรก็ได้เนาะ แล้วก็น้ำต้มสุกหนึ่งส่วน มีทั้งหมดสามอย่างนะคะ หนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่ง คิคุแมน น้ำส้มสายชู แล้วก็
Mmh. Le bon jambon.
น้ำ ต้มสุก แล้วซิลินก็หยดน้ำมันงาไปนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอม ก็จะได้เป็นน้ำจิ้มตัวนี้ออกมา ชิมอีกทีนึง อ่ะ Sirin นะ เอาแบบพูดแบบพูดตรงๆเลยนะ ไม่แบบโกหกไม่อะไรเลย รสชาติอะเหมือนกัน ความสวยน่ะใกล้เคียงกัน ตัวเนี้ยเขาจะมีความฟูของแป้งมากกว่าด้วยความที่ว่าแป้งมันสดเนาะ ตัวเนี้ยมีความฟูน้อยกว่า แต่ขอบตรงเนี้ยจะกรอบแข็งๆ สำคัญด้วยนะ ตอนที่เอาไปทอดในน้ำมันนะคะ น้ำมันจะต้องร้อนดีนะ ถ้าน้ำมันไม่ร้อนดีไอตัวแป้งเนี่ย มันจะไม่ฟูพองขึ้นออกมา เห็นไหม อันนี้คือความแตกต่าง แต่รสชาติอร่อยเหมือนกันค่ะ แค่รสสัมผัสของแป้งไม่เหมือนกัน หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ อืม อืม อร่อย จิ้มน้ำจิ้มหน่อย อืม อืม ญี่ปุ่นจริงๆเลยเนี่ย อย่าลืมนะกินคู่กับกะหล่ำปีฝอย ฝอยฝอย อืม อร่อย อืม
Je vais regarder sur le matériel si ça fait.
อืม อันนี้เป็นแบบไม่แช่แข็งนะคะ Sirin ลองไปอุ่นในเตาอบอีกทีแล้ว ก็จะได้ประมาณนี้ ที่ Sirin ทอดอะคือทอดไม่ได้เหลืองมากนะคะ เวลาขายจริงทอดไม่ได้เกรียมมาก เพราะว่าเราต้องเผื่อให้ลูกค้าเอาไปอุ่นต่อด้วย ตอนนี้ Sirin อุ่นให้ดูแล้ว ถ้าลูกค้าอุ่นต่อก็จะได้ประมาณนี้ กรอบเหมือนเดิมค่ะ